สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone
ปะทะความหอมประลองความซ่าใหม่ เอส Play Hawaiian Punch และ Grape Berry ร้อนนี้เท่านั้น
Baby My Sweetie Pink Plus ความอ่อนโยนที่มาจากธรรมชาติ
หนาวเหรอ
อืมก็นิดนึงอ่ะ
งั้นรอนี่
อือฮึ ที่นี่วิวสวยดีเนาะ
วิวสวยดีเนาะแก
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอก ลงบัญชีไว้ละ
อืม ชมัด
แคท แคทเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่ต่อมาทำไมอะคะ
ก็เรียนอยู่แล้วแคทก็หายไปเลยอะแล้วก็เช็คอินว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ พี่เป็นห่วงนะแคท
คือแคทปวดท้องอะแคทเลยออกมาก่อนนะคะขอโทษนะคะ
บอกพี่ก่อนได้ไหมพี่เป็นห่วงจริง
คือแคทเห็นว่ามันเวลาใกล้จะหมดแล้วอะ
ๆโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งแคทนะ ไปเถอะ แคทไม่สบายอยู่อะนะ
ก็ได้ค่ะ
งั้นไป ฮัลโหลครับ อ๋อขอโทษจริงๆนะที่ไม่ได้โทรไป เดี๋ยวเดี๋ยวชดเชยให้นะ
มีอะไรหรือเปล่าอะพี่
อ๋อ เด็กที่พี่ต้องไปสอนอะแต่พี่ลืมโทรไป cancel แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชดเชยทีหลัง
อ้าวงั้นพี่ตัดชั่วโมงแคทออกไปก็ได้
ไม่เป็นไร แค่หายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
งั้นไป
ไปไหนมา กลับบ้านซะดึกเลย
ไปทำงานที่โรงเรียนมาค่ะ พอดีว่าครูให้ไปติวพิเศษ
เหรอ
ครูเขาจะให้หนูไปเป็นตัวแทนแข่งวิชาการนะคะ
อืม
เออพลาวเดี๋ยวพ่อออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ พลาว พ่อฝากปิดทีวีด้วยนะ
ติดมือถือแล้วเราเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดนี่คะก็เหมือนคนอื่นปกติอะ
เออแคทพี่มีคำถามอะ บ้านน้องก็ไม่อยู่ใกล้ร้านนี่ ทำไมต้องไปเรียนที่ Small Talk อะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
งั้น มีอะไรก็บอกพี่ได้นะ ถือว่าพี่เป็นพี่คนหนึ่งก็ได้
ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง สามอ่าบิดตัวไปขวานิดนึงอ่าหนึ่งสอง รูปนะ อืม เจมาดูนี่มา พี่ว่าบางรูปเรายังต้องแสดงออกทางแววตาเยอะขึ้นมันยังดูแข็งๆไป นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเอ่อถ่ายใหม่ไหมคะพี่เกิด
อืมพี่ว่าที่ถ่ายเซตวันนี้อยู่แล้วล่ะน่าจะโอเคละพอละ
โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้ะกลับบ้านได้
กลับบ้านเลยนะคะ
จ้ะ
นะคะ
แต่เอ๊ะเอาเป็นว่าพี่มีเรื่องอยากจะบอกเรานิดนึงว่ะ จริงๆเราก็ทำงานง่ายนะไม่เหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันเลย ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ขอบคุณค่ะพี่เกิด
จ้ะโชคดีจ้ะ
กลับบ้านปลอดภัยค่ะ
จ้าต้นต้นมาเสร็จแล้วไป
วันนี้เราไปเช็คอินที่หน้าโรงพยาบาล หวังว่าถ้าเขาคิดว่าเราป่วยอ่ะ เขาจะมาหาเรา แต่ปรากฏว่าไม่อ่ะ เขาไม่ได้สนใจอะไรเราเลย เราอยากจะรู้นะ ถ้าเราป่วยจริงๆขึ้นมา เขาจะรู้สึกยังไง
แกเชื่อฉันดิ ผู้หญิงอะไม่ชอบคนดีหรอก คนดีไว้เป็นเพื่อน คนเลวไว้เป็นแฟน
คือแกพยายามจะบอกฉันว่าผู้หญิงชอบคนเลวถูกป่ะ งั้นงี้แกชอบคนเลวดิ
ฉันไม่ได้ชอบคนเลวว่าจะแบบแบดบอยบ้างหื่นนิดๆอะไรเงี้ย แบบเหมือนในหนังอะพระเอกเห็นนางเอกเดินมากับคนอื่นใช่ปะก็แบบวิ่งเข้าไปคว้ามือแล้วก็บอกว่า เออเป็นผู้หญิงของฉัน จำใส่กระโหลกไว้ เนี่ยโคตรแมน
ฉันว่าแกดูหนังมากไปนะจริง
เออเชื่อฉันดิ ผู้หญิงอะชอบแบบนี้หมดแหละ ฉันดูมาหมดแล้วเนี่ย Underwear ผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบแบบนี้ เฮ้ย บ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็ไหนบอกผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบแบบหื่นๆไม่เหรอ
แล้วมันทำกับฉันเนี่ยนะ
แล้วแถวนี้มีผู้หญิงคนอื่นปะล่ะ เออเอา เป็นอะไรอะ โกรธเหรอไม่เห็นเคยโกรธเลยอะ โอ้ ก็ขอโทษไปแล้วไง
แกอะทำอย่างนั้นได้ยังไง
ก็แกเป็นคนบอกให้ฉันทำอ่ะ
ฉันไม่ได้บอกให้ทำกับฉัน ฉันบอกให้ทำกับ
เงียบเลย ยอมแพ้แล้วเด็ก ทำไมดีวะ ไปดีกว่า
หยุด แกใช้แผนฉันเว้ย
แผนแกอีกแล้ว
อืม เชื่อฉันมัน work go เฮ้ย
เออ เอ่อโทษนะครับที่ตรงนี้นี่ว่างหรือเปล่าครับ
ไงจ๊ะม่อน อ่ะวันนี้มีอะไรมาโชว์พี่อีกล่ะ
คือ ผมจะมาขอเลี้ยงกาแฟพี่นะครับ
น้องม่อนจ๊ะ ขอเงินแม่มาเลี้ยงกาแฟพี่แบบเนี้ย ไม่คูลหรอกนะ อ่ะ คุกกี้ ไปกินกับเพื่อนนะ พี่เลี้ยง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่
นก
เอาไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยแก ฉันว่าธรรมดาไปไหม ถ้าแค่นี้อ่ะ โดนกลุ่มเยพาวข่มตายเลยดิ
โอ๊ยไม่ต้องพูดถึงรายนั้นหรอกเราสู้ไม่ไหวหรอก แค่ไม่ทำผิดก็พอเล่า
เฮ้ยแก อะไรนักหนา ก็แค่สไลด์สอบกันเอง
ค่ะ
เออแล้วเนี่ยเราจะทำเรื่องอะไรกันดีอะ เรื่อง ไฮโดรคาร์บอนไหม มันเยอะดีอะ
แก ถ้าเยอะก็ทำกันอ้วกแตกเลยดิวะ
ไม่อ้วกแตกหน้าก็เนื้อหามันเยอะไงจะได้มีอะไรทำมากขึ้น อยากชนะกลุ่มพาวไม่ใช่หรอ
แล้วเราจะทำไงให้น่าสนใจดีอะ
อืม
ได้แล้วครับผม
นี่ค่ะ
เออ ขอโทษนะครับนี่น้องๆทำงานเคมีกันอยู่แล้วครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ให้พี่ช่วยแนะนำไหมเผื่อได้ไอเดียดี เพื่อนพี่เก่งเคมีอยู่นะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
โอเคดีเลยเดี๋ยวพี่ไปตามเพื่อนก่อน
อ๋อ ใครวะ
นี่ครับเพื่อนพี่ครับชื่อโคนเก่งเคมีมากไม่เคยไม่ได้เอ
อะไรของมึงเนี่ยห่วยจะตาย
เอาหน้าโอกาสที่มึงจะได้ใกล้น้องนุ่นขนาดเนี้ยมีที่ไหน
เออพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
เออ พี่ชื่อโคนครับ
คือเพื่อนพี่บอกว่าพี่เก่งเคมีเหรอคะ คือพวกเรากำลังจะทำงานกลุ่มส่งอาจารย์นะคะ
อืมสู้ๆนะ
เออพี่จะมาให้กำลังใจหรือว่าจะมาช่วยกันแน่คะเนี่ย
เอ่อ ให้พี่ช่วยอะไรดีอ่ะ
พี่ว่าเราทำรายงานเรื่องอะไรส่งอาจารย์ดีคะ
สารละลายไหม
พี่คะสารละลายนั่นมันม สี่ ค่ะพวกหนูม หก แล้วนะพี่
เฮ้ยแกหรือว่าเราหน้าเด็กวะ
เห็นด้วยอะแก เขินน่ะ
เออ พี่คะพี่จ้องเพื่อนหนูขนาดนั้นอะกินเพื่อนหนูเลยไหม
เราลองมาคบกันดูไหม
ฮะ
นี่ ด้วยพลังแห่งดวงดาวและจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้